ตีสี่ครึ่งครับผมตอนนี้ครับผม
อะไรนะ
บอกบ่องแบบบ่องตรงนะตอนนี้ตีสี่ยังไม่ได้นอนนะครับ
ถูกต้อง
ตีสี่ครึ่งครับ
ถ้าเธอเติม
ทำตรงทำตรงเมาส์น่ะ
เมาดิครับผม
แบบต่อมตรงนะว่าเมา
ตอบตอบตรงดิ
ต่อมตรงนี่เมานะ
เมาอยู่แล้ว
ภาษาอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้มันเป็นภาษามันมีบัตรชิบหายเลย
ภาษาอะไรวะเนี่ย เออครูภาษาไทยนี่ร้องไห้ใจหา
นั่นน่ะดิ
อ่ะเอา หนึ่งบทเพลงอะนะ ติดลมติดลมติดลมไม่ยัดเข้าไปในกล้องเลย
เกาะอยู่ก็เถอะ
ติดลมติดลม
หน้าอย่างกับปลาไหล
เล่นเพลงนี้แล้วกันเราก็ ไม่ต้องบอกชื่อเพลงแล้วกันนะ เรารู้กัน เข้าใจปะ
แล้วแล้วเขาไม่รู้อ่ะ
ก็เรื่องแม่งให้มันไปหาฟังเว้ยก็เล่นให้ฟังถามชื่อเพลงอะไรวะ แล้วจับเลยดีกว่า
เขาก็ อ่ะ
ตั้งแต่วัน ฉันได้เจอเธอซื้อผัดไทยกายเย็นคราวนั้น เธอกับเขามาด้วยกัน เป็นอะไรกันฉันรู้ดีแต่วันนี้เขาไม่มาแฟนเธอไม่มีเธอเลิกกับเขาไปแล้วสิ โอกาสฉันเข้ามาต้องบอกเธอสักที บอกตรงว่าฉันรักเธอ
ของต้อง
คิดถึงเธอตั้งแต่ค่ำยันเช้า
เธอ
ถามตรงว่าเธอนั้นคิดหรือเปล่าอยากให้เธอหันมาแลเลียว
ถามตรง อ่ะ
ตองตรงมาได้ไหม อย่าปล่อยฉันฟุ้งซ่านคนเดียวถ้าเธอคิดอย่างฉันน่าจะได้เลิกเปล่าเปลี่ยวเพราะฉันรักเธอคนเดียว บอกตร
บ่องตร
ง
ง ไอ้นิวใส่แว่นหน่อยได้ใส่แว่นหน่อย อ่าดีมาก มา
กายกรรม ไปก็เหนื่อยไม่ได้ช่วยให้เป็นคนดี จะรักกันมันดูตรงนี้ อะตรงที่หัวใจ อะแต่วันนี้เขาไม่มาแฟนเธอไม่มีเธอเลิกกับเขาไปแล้วสินะ โอกาสฉันเข้ามาต้องบอกเธอสักท
บ่องอะไรวะ
ี อะบอกตรงเอาว่าฉันรักเธออะคิดถึงเธอตั้งแต่ค่ำยันเช้า ถามตรงว่าเธอนั้นคิดหรือเปล่าอยากให้เธอหันมาแร่เรียวอะตอมตรงมาได้ไหม
ก็ตามตรง
อย่าปล่อยฉันฟุ้งซ่านคนเดียว
แต่อยากให้ฉันฟุ้งซ่านคนเดียว
อะถ้าเธอคิดอย่างฉันนะ
จะได้เลิกเปล่าเปลี่ยว
ฉันรักเธอคนเดียว
เธอคนเดียว
บอกตร
ลองตร
ง
อ่ะ
อะพองว่าไงอะยินดีหรือเปล่า ยอมให้ฉันเป็นแฟนกับเธอไหม แม่งว่าไงจะยินดีไหม
อ่ะ
บ่องตรงไงว่าฉันรักเธอ อาคิดถึงเธอตั้งแต่คำยามเช้า ถามตรงว่าเธอคิดถึงหรือเปล่าให้เธอหันมาแลเหลียว ต้องตรงมาได้ไหม อย่าปล่อยฉันฟุ้งซ่านคนเดียวถ้าเธอคิดอย่างฉันจะได้เลิกเปล่าเปลี่ยวเพราะฉันรักเธอคนเดียว
บ่องตรง
บ่องตรงบ่องตรง ถามตรง ต้มตรง
บ่องตรงว่าฉันรักเธอ คิดถึงเธอตั้งแต่ค่ำยามเช้า ต้องตรงว่าเธอนั้นคิดหรือเปล่าอยากฉัน เดียว ต้องมาได้ไหม อย่าปล่อยฉันฟุ้งซ่านคนเดียว
ถ้าเธอคิดอย่างฉันจะได้เลิกเปล่าเปลี่ยว
เพราะฉันรักเธอคนเดียว
บอกตรง อะบอกโต
พอแล้วมั้ง
ก็นึกว่าจะเอา
ไม่ได้เลย
จะเล่นมาเล่นพอแล้ว บอง
พอแล้ว
บองมึงเอาหยุดไปแล้ว โอเคเราไปกันดีกว่านะ
ครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกันวันใหม่แล้ววันนี้แค่นี้พอนะฮะอืม อืมไม่มีจะพูด ไปดีกว่า
ไม่พูดอะไร
ไปดีกว่า
ไม่ได้เกลือ
พอ
พอแล้ว
ตอนนี้กูจะของั้นแล้ว
ขอแล้ว
ขอไปนอนแล้ว
กูว่าแหละ
ไปดีกว่าเจอกัน
ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อนไปสองพี่น้องยิ้มเหมือนกัน บอก
ไปเถอะเปลืองมากเลย